แต่แดนมาพบกับแซนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคันนี้เลย Chevrolet Captiva ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาโคตรจะพิเศษเลยคันนี้ขายเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ที่อื่นตั้งอยู่ สามแสน ปลายๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ โอ้โห ไฟเขานะคะ ไฟหน้าเป็นไฟแบบ minor change แล้วนะคะ คันนี้โครเมียมมาพร้อมกับข้างหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ตรงนี้ข้างล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะอ่าเลื่อนมาดูข้างๆกันค่ะทุกคน มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเก้า โอ้โห ขอบ สิบเก้า เนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับด้านข้างนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากติดไฟเพิ่ม เรามีตรงนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปติดไฟเลี้ยวหรือไฟสวยๆงามๆได้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกนะคะ ที่เป็นไฟกระจกรอบข้างเลยนะคะ ตรงนี้เนาะอ่าที่จับเขานะคะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกันสาดเลยนะคะ ตรงนี้แถมยังตรงนี้นะคะ มีไว้สำหรับขนของอีกต่างหากนะคะ ตัว Captiva คันนี้นะคะ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะอ่าทุกคนต้องอยากรู้ว่า เอ ดับเบิลยู ดี คืออะไรนะคะ คือตัว All Wheel Drive นะคะ ตัวคันนี้นะคะเป็นขับสี่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ต้องหยุดหยุดขับขับหยุดขับขับนะคะ คันนี้ขับสี่ตลอดเวลาเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ด้านล่างของเขาเลยนะคะ เป็น Captiva LTZ นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะถอยชนนะอ่าแล้วมาพร้อมกับกล้องอีกต่างหากนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ กว้างมากๆนะคะ รถคันนี้เป็น SUV แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่นั่งเลยนะคะ คันนี้ใครครอบครัวใหญ่นะคะ มีลูกมีหลาน คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ แถมราคายังพิเศษอีกด้วยนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบสอง นะคะ เดี๋ยวแซนพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่า หรือว่าอยากให้พับเบาะให้ดูอะพับให้ดูหน่อย นี่นะคะ ด้านหลังพับสามโอ้พับได้ลงแบบ ตรงไปเลยนะคะ สามารถพับนอนเก็บของเอาจักรยานขึ้นได้นะคะ คันนี้นะคะ การันเตอร์ทูการันตีเลยค่ะ แถมยังมีแอร์เราข้างหลังอีกต่างหากนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคาไม่เกิน สามแสนเนาะแต่สภาพโอ้โหเหมือนซื้อรถราคาเป็นล้านเลยนะคะ นั่งได้ถึง เจ็ด คนนะคะ ลูกค้าซื้อ เอส แอล เค ยังนั่งไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ พี่นกไปเลยค่ะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอเนี่ยเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะ ลูกค้าปุ่มเล่นเนี่ยเยอะมากๆ แถมเป็นยังหน้าจอยังเป็น Navigator อีกต่างหากนะคะคันนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มกับปรับแอร์แบบหมุนๆเลยนะคะ ยังสามารถ ใช้ ซี ดี ได้นะคะ ครอบครัวไหนที่ยังมีแผ่นเพลงแผ่นซื้อแผ่นเพลงในเซเว่นยังสามารถเปิดได้นะคะ นี่ข้างในนะคะมาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะโอ้โหวางของสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ แถมยังเป็นเบาะหนังอีกต่างหากนะคะคันนี้เดิมๆโรงงานนะคะ ข้างหน้าของเขานะคะ ลูกค้าดูเลยรถเขาถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ตรงนี้จะยังใหม่ๆเรียบๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า บอกได้เลยว่าคันนี้สวยคุ้มมากๆสำหรับครอบครัวใหญ่อยากใช้รถราคาประหยัด เอส ยู วี นะคะ แถม Chevrolet เนี่ยเป็นเอ่อเป็น เอส ยู วี ที่แบบว่า body ยาวนะคะ ยาวมากๆ เดี๋ยวแซนพาไปดูข้างหลังเลยดีกว่า อ่ามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ บอกได้เลยว่ามันกว้างมากๆนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด คนนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ใครที่มีครอบครัวนะคะ ผู้สูงอายุลงขึ้นรถไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีที่จับตรงนี้โอ้โห บอกได้เลยว่าเออคุ้มมากๆคันนี้มาพร้อมกับพรมเจ้าของเดิมปูมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าซื้อคันนี้สุดคุ้มมากๆนะคะ ติดต่อมาซื้อที่แซนได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด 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 หรือว่า ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ แถมลูกค้ายังผ่อนได้ถึง เจ็ดสิบสอง เดือนด้วยค่ะ คันนี้เข้ามาซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้แซนไปก่อนนะคะ